สวัสดีครับ พบพ้อกันนะครับเนาะ อ่ากับช่องของหน่องบ่าวภูไท Channel ครับ อ่า วันนี้ ก็คือเก่าครับพี่น้องมีแนวอยู่ในกิน เอส ในอยู่ในกินมากินสู่อ้ายสู่น้องเบิ่งนะครับเนาะของช่องหน่องบ่าวภูไท Channel เป็นเพจใหม่นะครับเด้อเป็นเพจใหม่ของช่องหน่องบ่าวภูไท Channel ฝากกดติดตาม ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เออมาพี่น้องวันนี้ วันนี้เป็นยำ นำเสนอครับ เป็นยำตีนไก่ครับ อ่าเบาเบาเบาสุภาพ <laughs> เป็นยำเล็บมือนางครับ ยำเล็บมือนาง ยำเล็บมือนาง ครับพี่น้องเบิ่ง ใส่ครับ อ่าหมูสับครับหมูสับแล้วก็ หลายๆอย่างครับหมูสับที่แน่ เมเจอร์เมเจอร์มีหมูสับกับเล็บมือนางนะครับเครื่องปรุงมันนี่กะเครื่องปรุงปรุงยำทั่วไปนะครับพี่น้องมา บอกว่าหลายครับพี่น้อง ไอตัวนี้กับแกมเฮามื้อนี้ เป็น มะละขี้นกด้วยครับตัวนี้ตัวนี้มะละขี้นกตัวนี้บ่าวผู้ไทยได้มาจากตลาดเมื่อคืนนะครับเนาะไปซื้อมาจากตลาด บ่ขมครับตัวนี้ เป็นกรอบๆมันๆนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวมาพี่น้องมากิน น้ำบ่าวผู้ไทยนี่ครับบ่าวผู้ไทยกินให้เบิ่งเลย กรอบๆมันๆนะฮะ อืม ถ้าขมเออ หน้าตาอืมขมมา มาพี่น้องมา บ่บ่หลาย บ่แม่นกินไปจมไปนะครับมื้อนี้นะ รายการ ของหน่องบ่าวผู้ไทย Channel กินอย่างเดียว กินอย่างเดียวนะครับกินอย่างเดียวมาพี่น้อง อืม อืม คำใหญ่ครับคำใหญ่เลย อือหือ มะละขี้นกครับ อัดเข้าไป อืม อืมเส้นเส้น เส้น ยืดเลย น้องเอ้ย อืม เล็บมือนาง มาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำบ่าวภูไท เอาเอาเอานี่เข้าไปสองลูกอ่า ทำด้วย พริก อื้อหือเต็มคำ อืม ลูกโดด ลอยโดดออกครับ อ่ะ บ่ต้องเว้าสาระหยังมื้อนี้บ่ต้องเว้าหยังเลย เป็นรายการกิน กินแล้วก็กินแล้วก็ทำอาหารกินอย่างเดียว อื้อหือ หือ มะระขี้นก ต้องเว้าเผื่อหลายพี่น้อง เนี่ยเริ่มมันแซ่บเอ็ดกินครับเอ็ดกิน นี่ครับ มา เบิ่งคำใหญ่โอ้ เส้นมะเขือนะฮะ อืม อืม แสบเข้าไปถึงคอครับแสบเข้าไปถึงคอเลยนี่พี่น้อง เบิ้ง นี่มะระขี้นกเลย อืม ผักอีหลากมันเป็นภาษาไทยมาผักอีหลาก <laughs> แต่ภาษากลางเขาเอื้อนมะระขี้นกนี่ครับโอ้ย เอาพี่น้องเบิ่งดูอืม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  อืม เต็มจานครับ น้อยแบบว่าสวย เต็มจาน ออเดิร์ฟมาเนี่ยอืม อืม แปลกมากเลยครับ ตั้งแต่เกิดมา เพิ่งเคยกินมะระ ขี้นกเนี่ยที่มันบกขม บกขมครับพี่น้อง จะเป็นมันๆมาพี่น้อง อืม ไปยั่วครับดูน้ำหยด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 นะ อืม อืมทำเวลาอืม เจอ เจอคำนี้ครับพี่น้อง มา ลูกโดด อืม มะระขี้นก เกือบเต็มจาน ต่อไปสวย อืม อืม ขั้นคมนะ ย้ำเข้าไปหน่อยเดียวนะกะ กลืนมาลงแล้วครับอันนี้มันมันอะไรมันมันขมไม่ขม สุดยอดเลยครับจานนี้ อืมมา น้องเอ้ยส่งบ่ายๆมา อืม อืม ลูกระเบิดโยนเข้าไป ลูกระเบิดพี่น้องลูกระเบิด อืม อืม กรอบ กินเข้าไป กรอบกรุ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 บเลยครับ มะระ โอ้ บ่าวภูไทคันไปเห็นมาอีนี่ซื้อมาอยู่แซ่บดีครับ อืม อืม มาพี่น้อง เทื่อสามสี่หน่วยเข้าไปเลย พ่วงเข้าไป รู้สึกว่าเข้ากันดีครับ เข้ากันได้ดีนะครับ ยั่วๆ อืม หนึ่งจาน มะระ เริ่มอยู่แล้วครับ เริ่มอยู่แล้ว มา มาเอาเบิร์ด ขอประทานอภัยครับ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
แม่นคุณ
มาครับเนี่ย อื้อหือ สุดยอดครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เหลือมะระแค่บ่ฮอดเจ็ดหน่วย เต็มจาน เบิ่งสภาพยำ เต็มจานเมื่อกี้ ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ช่องของหน่องบ่าวภูไท Channel นะครับ คอนเทนต์เกี่ยวกับช่องครับ เป็นการอยู่กันกินครับ หรือว่า การอยู่กันกินเกี่ยวกับ อีสานบ้านเฮานี่แหละครับเนาะ หรือว่าการใช้ชีวิต มีเรื่องราวต่างๆมากมาย ในการใช้ชีวิตในชนบทนะครับเนาะ บ่าวภูไทก็สิถ่ายทอดออกมา หรือว่าก็สิเป็นการปรุงอาหาร ปรุงอาหารเกี่ยวกับอาหารอีสานหรืออาหารทั่วไปนะครับเนาะ มีหยังก็สิเฮ็ดสู่อ้ายสู่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ฝากกดติดตามช่องของหน่องบ่าวภูไท Channel บ่ว่าสิเป็นทาง Facebook Facebook Fanpage นะครับ ก็เป็นเพจของหน่องบ่าวภูไท Channel แล้วก็ทาง YouTube Channel ก็ขอช่องหน่องบ่าวภูไท Channel ครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ มื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ อิ่มแล้ว ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ